โย่ก็มาเจอกันอีกครั้งนะครับ กับผมคิงและรายการ KC Plaplay นะครับ วันนี้รีวิว Gunpla เช่นเคย Gunpla ที่ผมนำมารีวิววันนี้นะครับ มันเป็น Gunpla ที่ผมไปซื้อในงานอีเวนต์ก็ได้ไปซื้อเจ้า Gunpla ตัวนี้มานะครับ มันมีชื่อว่า Gundam Amazing Red Warrior นะครับ พอพูดถึง Amazing Red Warrior ต้องนึกถึงเมจินคาโมจิรุ่นที่ 3 นะครับ เพราะว่ามันเป็น Gundam ประจำตัวของเมจินคาวาจิในซีรีส์ Gundam Build Fighter Type นะครับ เจ้า Gundam Red Warrior ตัวนี้นะครับ ก็ มันเป็น Gundam ที่ดูทรงอ่ะ คล้ายๆเหมือน Gundam ตัวยุคเก่านะ แต่ถูกดัดแปลงให้กลายเป็นเหมือน ให้มันตัวสีแดงแล้วก็มันมีอาวุธพ็อปแล้วก็ มันเป็น Gundam ที่ดูเทพมากอ่ะ คือตอนแรกที่ผมดูนะ มันก็ดูเผินๆอ่ะ มันดูธรรมดา แต่พอลอง ดูซีรีส์มันวนไปวนมา มันเก่งจังวะ มันเก่งจนแบบ ไม่น่าเอามันเป็นตัวรองอ่ะ เอาไปเป็นพระเอกเลยดีกว่า อ่ะ เดี๋ยวไม่ต้องพูดกันมากนะครับ ก็เจ้า Gundam Amazing Red Warrior ตัวนี้ เดี๋ยวผมจะรีวิวมันแล้ว อ่ะ ก่อนแรกเลย ซีลก่อนเลย ซื้อมายังไม่ได้แกะซีลมันเลยนะ ยังไม่แกะซองมันเลย ว่าตัดขาดมากเลยนะ เดี๋ยววางไว้นี่ก่อน <laughs> ได้ป่าวะ มี1ถุงนะครับ2ถุง3ถุงและ ถุงที่4ครบนะครับ4ถุง อันนี้ก็เป็นคู่มือเช่นเคยนะครับนี่แล้วก็เมจินคาวากุจิอยู่นี่นะครับ โอเคเจอแล้ว แผงทั้งหมดนะครับทั้งนั้น เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนมุมมองเช่นเคยถ้างั้นป่ะ มาเริ่มรีวิวกันแล้วนะครับ ก็เริ่มจากคู่มือก่อนเลย ก็คือนี่คือรูปร่างของเจ้า Amazing Red Warrior นะครับนี่ แล้วก็มีระบุไว้เลยนะครับว่าใครเป็นคนบังคับก็คือเมจินคาวากุจินะครับ ก็เป็น mobile suit นะครับนี่อันนี้คือรูปร่างของมันทั้งหมดนะครับ ก็ส่วนสูง 18 เมตร น้ำหนัก 53.4 ตันนะครับ หนักเหมือนกันนะเนี่ย และนี่ก็คือใบหน้าของเมจินคาวากุจินะครับนี่ ก็รูปร่างหน้าตาหล่อเลี้ยวเฟี้ยวมากก็สมควรเป็นพระเอกจริงๆเนาะ ทำไมพระเอกส่วนใหญ่ใน Gundam Build Fighter นะผมลองคิดๆนะ แม่งไว้ทรงผมแบบเนี้ยหลายคนมาก <laughs> ไอ้ประเภททรงผมตั้งแบบตื่นมาไม่ใช่ทรงเนี้ย อ่ะเดี๋ยวนอกเรื่อง ก็จะมีท่าโพสของมันนะซึ่งผมบอกเลยว่าการจัดท่าโพสหรืออะไรเนี่ย ก็มีอยู่ข้างๆมันก็บอกอยู่นะข้างกล่องวันนี้เราไม่รีวิวข้างกล่องเลย พ็อปอาวุธของมันนะครับนี่ครบเลยเยอะมากนะฮะ เหมือนเจ้าตัวนี้มันเป็นตัว ค่อนข้างพกอาวุธปืนหรืออะไรเยอะมากนะ แผงของมันทั้งหมดนะครับ เห็นตัวเล็กๆเรียวๆอย่างเงี้ยไม่คิดว่าจะมีแผงขนาดนี้นะเดี๋ยวเรามานับกันก่อนว่ามันมีแผงทั้งหมดกี่แผงนะฮะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 11แผงไม่มีแผงคูณด้วยก็คือทั้งหมด11แผงอะ ไม่รู้เห็นไหมนะเดี๋ยวนี่ ไม่มีแผงคูณนะครับ ส่วนใหญ่คือผมว่าไอ้พวกที่เป็นแผงเล็กๆอ่ะอาจจะเป็นแผงของ โครงหรือปืนของมันเท่านั้นอ่ะที่คิดอยู่นะ ก็ถ้าแบบตกประมาณว่าตัวของมันนะอยู่ประมาณนะจะ 4-5 แผงอ่ะประมาณนี้นะฮะ ส่วนแผงที่เหลือก็ คงเป็นพ็อปมันนั่นแหละมานับกันก่อนนะว่ามีครบ11แผงหรือเปล่านะฮะถุงที่1นะฮะมี1 2 3นี่เห็นเลยนะครับ1 2 3นี่ 4 5 6 6เป็นอันนี้นะนี่มันจะมีทั้งหมด2อันอยู่นะครับก็เป็น6แผงละ อันนี้7 8 9มีทั้งหมด9แผงแล้ว ต่อมาถุงสุดท้ายก็คือ10 11ครบเลยฮะมีสติกเกอร์ด้วย สติกเกอร์นี่ให้เป็นตาของ Gundam เช่นเคยนะฮะ เดี๋ยวเรามาค่อยประกอบมันให้เป็นตัวหนึ่งกันเลยดีกว่านะครับเพราะฉะนั้นไป Amazing Red Warrior นะครับ เป็น Gundam ที่มีแผงถึง 11 แผง แต่แผงของมันอ่ะ ทั้งตัวของมันนะ ทั้งตัวของมันเลยอ่ะ ใช้เพียงแค่ 4-5 แผง แต่ แผงที่เหลือเนี่ย ส่วนใหญ่ต้องไปเอาเวลาไปประกอบกับเจ้าปืนเนี่ย เดี๋ยวโฟกัสนี่ มันสามารถเนี่ยหุบออกได้ จึ๊บ นี่อย่างนี้เลยนะครับ มันสามารถถอดออกมาได้ นี่อย่างนี้ ส่วนนี้ก็สามารถถอดออกมาได้เช่นกัน จากตอนแรกเป็นปืนกลใช่ไหม เราจะเปลี่ยนใส่มันให้เป็นปืนยิงธรรมดาเลยเนี่ย ปืนยิงไรเฟิล มันสามารถเปลี่ยนได้ คือบอกตรงว่าไอ้เจ้าตัวเนี้ย อาวุธมันเยอะมากนะครับ พ็อปเยอะมากกว่าตัวมันอีก นี่ แล้วก็เสียบกลับมาที่เดิม มันก็ได้แล้วเช่นกันนะครับ ก็ยิงได้ทั้งสองฝั่งนะฮะ นี่ฝั่งนี้อีกฝั่งหนึ่งนี่ก็ฝั่งหนึ่งนะฮะ ก็โดยรวมแล้ว เดี๋ยวจะประกอบเป็นตัวหนึ่งออกมาให้ดูเลยนะครับ เพราะนั้นก็มาเริ่ม ก็ตามที่เห็นเลยนะครับ นี่พอประกอบเสร็จออกมาก็ มันก็ดูเหมือนเป็น Gundam ธรรมดาทั่วไปเลย ซึ่งกับ บอกเลยว่ามันแตกต่างกับ Gundam ที่ผมเคยประกอบมาเกือบหลายตัวมาก ตรงที่ว่าดูจาก detail ของมันนะ ผมบอกเลยว่าดูธรรมดาดูเรียบง่าย ผมก็เลยคิดว่ามันก็ไม่จำเป็นต้องใช้แผงเยอะจริงๆ แต่ที่แผงมันเยอะเนี่ย พวกอาวุธพ็อปอ๋อลืมรีวิวปืนมาอีกเรื่องนึง มีปืนมันอีกอันนึงนะกระบอกหนึ่งนี่ อันนี้นะฮะ ปืนกระบอกนี้สามารถชักได้นะครับนี่ ชักเข้าชักออกได้นะฮะ detail ของมันนะ เรียบง่ายมาก และสติกเกอร์ แทบจะไม่ต้องติดเยอะ แต่ว่าติดก็คือให้มันดูสวยไว้นะครับ ก็คือมีตรงจุดหนึ่งก็คือเนี่ยลายสีขาวๆแล้วก็ขาสองข้างนะครับ นี่ นะก็ 1 2แล้วก็มีตรงนี้นะครับ ตรงช่วงเอวนี่เป็นสติกเกอร์3อันนี้ก็4นะครับ ตาก็มี5นะครับ ส่วนหลังหัวอีกก็เป็น6นะครับ และอันนี้ครับ7นะครับ สติกเกอร์ตรงนี้เป็นตัวนี่ อันนี้สีเหลืองๆนี่เป็นสติกเกอร์นะครับ ของปืน ผมว่ามันไปเน้นเรื่องพ็อปข้างหลังมากกว่า พวกอาวุธปืนอะไรอย่างเงี้ยก็เหมาะกับคนที่ชอบ อย่าเอาพวกปืนพวกเนี้ยมา ดีไซน์เล่นอย่างงี้ ก็ถือว่าคนที่อยากได้พวกพ็อปมากกว่าเดิมนะ ประมาณนี้ ผมดูโดยรวมนะ ก็คือยังไงก็ detail ของมันเรียบง่ายจริงๆไม่รู้ว่าจะพูดอะไรกับมันจริงๆ <laughs> มันแทบจะแบบไม่มีดีไซน์อะไรเยอะ กว่า Gundam ที่ผมเคยประกอบมาหลายตัวเลยนะ มันดูน้อยกว่าทุกตัวของผมด้วยซ้ำแหละ <laughs> แต่ก็ดูสวยอ่ะใครอยากเอาไปโมก็เช่นเคยนะ ผมเคยบอกไปแล้วว่าพวกประเภท Gundam ที่เป็นสีโทนเดียวอย่างเงี้ย มันเอาไปโมง่ายมาก ใครอยากโมให้มันเป็นสีอะไรก็ไปลองโมดู ลืมบอก เจ้า Amazing Red Warrior ณ ปัจจุบันนี้หรือณเวลานี้ใกล้ๆที่จะถึงเนี่ยครับ มันจะออก Gundam ที่มีรูปร่างคล้ายๆกับ Amazing Red Warrior อีกตัวหนึ่งมีชื่อว่า Lightning Black Warrior นะครับ ซึ่งยังไม่รู้ว่าใครเป็นคนบังคับแต่ Lightning เนี่ย ผมกำลังเดาว่าน่าจะเป็นโคสกะยูมะ ก็ยังไงก็ต้องมารอดูกันนะครับ ยังไงก็คลิปนี้กับเจ้า Amazing Red Warrior ขอลาเพียงเท่านี้นะครับ ใครชอบวิดีโอคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ที่ช่อง KC Plaplay เช่นเคยด้วยนะครับ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ วันนี้ผมคิม แล้วก็ Amazing Red Warrior ขอลาเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
締め付ける Stay away flash で駆け巡る回り続けるジレンマもいい近寄らないで声を交わして叫んだ。